โยสวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครับกับผมนะครับต๋องนะครับจากช่อง ที ซี Channel ก็วันนี้ครับผมจะพาเพื่อนเพื่อนไปกินอีกเช่นเคยนะครับ ก็มาดูกันว่าผมจะพาเพื่อนไปกินร้านไหนนะฮะ อยู่แถวไหนโซนอะไร แล้วรสชาติเป็นไง ราคาเป็นไง เดี๋ยวผมพาไปกันนะครับ ก็ตอนนี้อยู่ในรถนะฮะก็ let's go เพื่อนตอนนี้ผมก็อยู่ที่ร้าน Big Burger นะครับ อยู่ที่ ซอย หนึ่งศูนย์หนึ่งทับหนึ่งนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าวันเนี้ย มีเมนูอะไรบ้าง เดี๋ยว ถ่ายเมนูให้ดู ดูกัน ก็เมนูที่ผมสั่งไว้นะเพื่อนๆ ก็เป็น เอ่อสปาเกตตี้ครับ สปาเกตตี้ไก่ซอสไก่นะครับ ก็จะตอนนี้ทางร้านมีโปรโมชั่นนะครับ ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็เป็นทางด้านเบอร์เกอร์นะฮะที่ผมสั่งเป็น ชีสชีสเบอร์เกอร์ครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท แล้วก็มีเป็น pan fried potato นะครับ ราคา ยี่สิบเก้า บาท เป็นมันฝรั่งผัดนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่า มันจะเป็นยังไง นะฮะ เจอกัน โดยร้านเขาจะแต่งเป็นร้านแบบ AmericanStyle นะครับ ก็สามารถมาถ่ายรูปได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทางร้านก็มีโปรโมชั่นเป็นสปาเกตตี้ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ยังมีถ้าไลค์แล้วก็แชร์โพสต์นะครับ ใน Facebook ก็จะได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับ ก็เดี๋ยว ผมรออาหารอยู่นะครับ สั่งไปแล้ว เดี๋ยวมาดูว่าเป็นยังไง แล้วเจอกัน เยอะมากครับเพื่อน เพื่อนๆดูครับ อืม ว้าว อืม ใช่โอเคครับ ไม่เค็ม หวานหวาน เส้นสปาเกตตี้ถือว่าโอเคเลยครับ แล้วก็นี่ครับผมสั่งเป็น potato ผัด มันฝรั่งผัดมาครับ ว้าว อืม กลิ่นหอมครับ อืม โอเคเพื่อนๆตอนนี้ก็เป็นส่วนของเบอร์เกอร์นะครับ เดี๋ยวผมจะหั่นให้ดูนะฮะ ก็จะมีส่วนเบอร์เกอร์ ขออนุญาตใช้มีดนะ นี่ครับ เป็นเนื้อ เป็นเนื้อไม่ใช่หมู ก็เราจะกินกับ หัวหอมนะฮะ เขามีเสิร์ฟคู่กับมันด้วย กินเลยดีกว่า นี่ครับ ลุย ว้าว อืม นี่ครับ นี่ด้วยนะครับ เนื้อนุ่มนะครับ เนื้อเบอร์เกอร์นุ่ม แป้งโอเค ชีสก็ดีนะครับ ลองอีก กินกับซอสนะครับรอบนี้ ว้าว อืม โอเคเมื่อตอนนี้มาถึงมิลเชคที่ผมได้สั่งนะครับ รสช็อกโกแลต เป็น choc chip นะ ก็ออกรสชาติช็อกโกแลตเลยนะครับ ก็มีวิปครีมอยู่ด้านบนนะครับ ผมน่าจะไม่กินวิปครีมนะฮะ อืม เยี่ยมครับ โอเคครับ เพื่อนๆกินเสร็จเรียบร้อยนะครับ กลับมาบนรถนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาพูดราคาให้ฟังนะครับ ก็ราคาทั้งหมด สี่ร้อย เอ่อ สามสิบเอ็ด บาทนะครับ ทั้งหมด แล้วก็ได้ส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการแชร์รูปบน Facebook นะครับ แล้วก็กดไลค์เพจ BigBurger นะครับ เหลือ สี่ร้อยเก้า บาทนะครับ ลดไป ยี่สิบสอง บาท ก็คือลด ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ที่ผมสั่งมานะครับ ก็มีสปาเกตตี้หนึ่งแถมหนึ่งครับ สปาเกตตี้ซอสไก่นะครับ ราคา เก้าสิบเก้า บาท ได้สองจานนะครับ แล้วก็มีเบอร์เกอร์เนื้อครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ที่มาคู่กับสลัดมันฝรั่ง แล้วก็หัวหอมผัดนะครับ แล้วก็มีเป็นมันฝรั่งผัดนะครับ ยี่สิบเก้า บาท แล้วก็มีช็อกโกแลตมิลค์เชค แปดสิบเก้า บาท แล้วก็น้ำเปล่าหนึ่งขวดนะครับ ที่ สิบห้า บาท ก็นั่นแหละครับ ก็รสชาติที่ร้านก็ถือว่าโอเคนะครับ ก็ ดีเลยนะครับ รสชาติโอเค แล้วก็ของดีนะครับ วัตถุดิบคุณภาพดีตามราคา แล้วก็ portion ใหญ่นะครับ คุ้มค่าแน่นอนนะครับ ใครที่สายกินจุกินเยอะมาเนี่ยผมว่าคุ้มแน่นอนนะครับเพื่อนๆส่วนเพื่อนๆสามารถสั่ง Delivery ได้นะครับ มีบริการส่งให้นะครับ แล้วหรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สอง เก้า สอง ศูนย์ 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 นะครับ ก็โทรมาถามได้เหมือนกัน แล้วก็มี Facebook Page ของเขานะครับตัวนี้เป็น Big Burger นะครับ ก็ไปดูว่ามีเมนูอะไรได้บ้างนะครับ สามารถเช็คได้ แล้วก็ร้านนะครับตั้งอยู่ที่ เก้าหกแปด ซอย sukhumvit หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยหนึ่งทับหนึ่ง นะครับ ก็ใครที่อยู่แถวนี้ก็มากันได้นะครับ ก็ไงเพื่อนๆ ถ้าชอบร้านสไตล์อเมริกัน breakfast หรือว่าเป็นอาหารสไตล์อเมริกันเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายอะไรอย่างงี้พาสต้าอะไรอย่างงี้มาลองกันได้นะครับร้านนี้โดนใจแน่นอน แล้วบรรยากาศในร้านดีนะครับ feel สวย ก็ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมจะพาไปที่ไหนนะครับ กินอะไรทำอะไร เจอกันใหม่ครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ